แฟนๆลุ้นหนัก อั้มและพกคืนดีกันเถอะ หลังฝ่ายชายยังคงทำสิ่งนี้อยู่ เลิกรากันเป็นที่เรียบร้อยทำเอาบรรดาแฟนคลับหลายๆคนถึงกับช็อกไปตามๆกันสำหรับคู่ของนางเอกซุปตาอั้มพัชราภากับไฮโซพก โดยทั้งคู่คบหาดูใจกันมานาน 5 ปี ก่อนจะยุติความรักในช่วงปลายปี 2565 ที่ผ่านมา แฟนๆต่างเสียดายอย่างมาก เพราะอั้มและพกเป็นอีกคู่ที่เหมาะสมกันมากๆ แถมก่อนหน้านี้ยังลุ้นให้ทั้งคู่แต่งงานกันอีกด้วย และถึงแม้ว่าจะเลิกรากันไปแล้ว เมื่อเข้าไปส่องในอินสตาแกรมของพก ก็พบว่าเจ้าตัวยัง follow อินสตาแกรมของอั้มอยู่ แถมรูปภาพที่โพสต์ก่อนหน้านี้ก็ยังไม่หายไปไหน งานนี้ทำเอาแฟนคลับหลายๆคนต่างพากันลุ้นให้ทั้งคู่กลับมาคืนดีกัน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ